ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่าน สิ่งที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนั้นล้วนแล้วแต่มีความเกี่ยวข้อง และยึดอยู่กับเรื่องของเวลาทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาของการอดอาหารอดน้ำหรืออากาศ เพราะฉะนั้นเรื่องของเวลาจึงถือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในซูเราะห์อัลอัศร วัลอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วัลอัศรอินนัลอินซานะลฟีคุสร ขอสาบานด้วยกับบรรดาเวลาทั้งหลาย แท้จริงมนุษย์นั้นอยู่ในความขาดทุน ด้วยกับการสาบานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เองบรรดานักปราชญ์ หรือบรรดาผู้มีความรู้บรรดาอุลามะทั้งหลายต่างให้มติกันว่าการสาบานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นต่อสิ่งใดๆที่เป็นมัคโลกนั้นถือว่าสิ่งนั้น มีความสำคัญและเป็นสิ่งที่เรานั้นต้องให้ความสำคัญ ซึ่งสิ่งนี้นั้นเป็นสิ่งที่ผมกำลังกล่าวอยู่นั่นก็คือเรื่องของเวลานั่นเอง เวลานั้นเป็นสิ่งหนึ่ง เป็นสรรพสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงสรรสร้างขึ้นมา เป็นเหมือนฟันเฟืองขับเคลื่อนของการเปลี่ยนแปลง ในสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์หรือว่ามัคโลกหรือสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสร้าง เมื่อใดก็ตามที่ฟันเฟืองนี้ได้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าสิ่งต่างๆที่อยู่ใน มัคโลกถือว่าเป็นมัคโลกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ก็จะขับเคลื่อนไปพร้อมกับเวลาเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเรื่องของเวลาจึงมีความสำคัญ หากใครก็ตามที่เขานั้นสามารถที่จะรักษาสามารถที่จะดูแลและใช้ในเรื่องของเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อนั้นชีวิตของเขานั้นย่อมเป็นชีวิตที่มีประสิทธิภาพและมีชีวิตที่ใช้ได้อย่างมีคุณค่า ท่านอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ซึ่งเป็นซอฮาบะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวไว้เป็นข้อคิดแง่คิดในเรื่องของเวลาเอาไว้ว่า ท่านนั้น ไม่มี สิ่งใดที่ท่านนั้นจะรู้สึกเสียใจไปในหนึ่งวันมากไปกว่า ในวันนั้นท่านไม่สามารถที่จะ สร้างภาคผลหรือสร้างผลงานอะไรได้หรือสร้างผลงานอะไรต่างๆได้เลย นั่นก็หมายความว่าในหนึ่งวันนั้นท่านอิบนุมัสอูด แม้ท่านจะเป็นบุคคลซึ่งที่ถือว่าเป็นบุคคลที่ มีความสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์มีผลงานและก็มี มีผลงานแล้วก็มี สิ่งที่เราท่านทั้งหลายนั้นน่าจะทราบกันดีในเรื่องของการเผยแพร่ ศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านเป็นบุคคลสำคัญที่ท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นทรงให้การไว้วางใจ และท่านผู้นี้ ก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ให้ความสำคัญในเรื่องของเวลา และอีกบุคคลหนึ่งที่ผมอยากจะยก ให้เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่ใช้ในเรื่องของเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด บุคคลหนึ่งครับเป็นบุคคลที่อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของอันอิสลามบุคคลผู้นี้มีชื่อว่าท่านซะ ท่านซะคนนี้นั้นไม่ได้เป็นอิสลาม ไม่ได้ถือว่าเป็นมุสลิมตั้งแต่กำเนิด แต่ท่านนั้นเพิ่งจะมารับอิสลามในขณะที่ในตอนนั้นท่านนั้นอยู่ในวัยกลางคนแล้ว ท่านได้รับอิสลามในขณะที่ท่านนั้น ได้ ไปที่นครมะดีนะห์ในขณะนั้นท่านมุสอับ เป็นบุคคลที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งมาเป็นทูตได้ส่งมาเป็นคนที่มาเผยแพร่ศาสนาในเมืองมะดีนะห์ และท่านซะผู้นี้เองก็ได้รับฮิดายะห์ทางนำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนั้นเป็นหนึ่งในบุคคลที่ได้รับทางนำด้วยกับการที่ท่านซะนั้นถือว่าเป็นบุคคลที่มีอิทธิพล เป็นบุคคลที่เป็นผู้นำ ในหมู่ชนของเขาอยู่แล้วเขาจึงได้นำบุคคลที่อยู่ในกลุ่มชนในเผ่าของเขานั้นเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามทั้งหมดเลย และในช่วงระยะเวลาหลังจากการรับอิสลามของท่านซาผู้นี้ท่านเป็นบุคคลที่รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ว่าศึกนั้นจะหนักหนาไม่ว่าศึกนั้นจะมีความรุนแรงหรือยากมากสักแค่ไหนท่านก็เป็นบุคคลที่ไม่เคยที่จะถอย ต่อในทุกสงครามที่ไปกับท่านรอซูลุลลอฮ์ ครั้งหนึ่งในสงครามคอนดักเป็นสงครามที่ มุสลิมนั้น เสียเปรียบเป็นอย่างมาก ท่านซะผู้นี้นั้นได้รับ บาดเจ็บสาหัส จากการทำสงครามในครั้งนี้ จนกระทั่ง บุคคล ทหารได้นำท่านซะไป ยังมัสยิดนบีเพื่อที่จะทำการรักษา แต่ปรากฏว่าด้วยกับบาดแผลที่ได้รับมาในครั้งนั้นไม่สามารถที่จะเยียวยารักษาให้หายได้ จึงเป็นเหตุให้ท่านซะนั้นเสียชีวิตในเวลาต่อมา ท่านทราบไหมครับว่า มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้น ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทรงกล่าวเอาไว้ว่า ในขณะที่ท่านซะนั้นได้เสียชีวิต ได้มีเหล่าบรรดามาลาอิกะฮ์ บรรดาประตูสวรรค์ทั้งหลายนั้นได้ถูกเปิดออกบรรดามาลาอิกะฮ์ได้ลงมาเพื่อที่จะสดุดีให้กับท่านซะผู้นี้อย่างมืดฟ้ามัวดินเลย และการเสียชีวิตของท่านซะผู้นี้ถึงกับทำให้บัลลังก์ของพระองค์ผู้ทรงเมตตานั้นสั่นสะเทือนได้เลยทีเดียว นั่นถือเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีความสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ แต่ท่านเชื่อไหมว่าครับว่า ในระยะเวลาที่ท่านนั้นรับนับถือศาสนาอิสลามไปจนถึงเวลาที่ท่านนั้นเสียชีวิต ท่านมีระยะเวลาอยู่ทั้งสิ้นเพียงแค่6ปีเท่านั้น เป็นระยะเวลาเพียงสั้นๆแต่กลับเป็นบุคคลซึ่งที่ได้รับการยอมรับ จากทั้งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาคอลิฟะห์คนอื่นๆและบรรดาซอฮาบะห์คนอื่นๆเราจะเห็นได้ว่าในระยะเวลาเพียงสั้นๆแค่นี้ท่านกลับใช้เวลาให้มันได้อย่างมีคุณค่า มีราคา ฉะนั้นเรื่องนี้ จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพื่อให้เรานั้นได้มองย้อนกลับมาณที่ตัวของเรา ว่าเรามีสิ่งใดในวันนี้ที่เรานั้นสามารถที่จะทำให้ได้บ้าง ไม่ต้องถึงขนาดเพื่อที่จะไปรบ ไปราฆ่าฟันกับใครไม่ต้องถึงขนาดที่จะไปเป่าประกาศศาสนาให้กับใคร แต่เป็นเพียงการพัฒนาที่เริ่มต้นด้วยกับตัวของเราเอง ยึดมั่นด้วยกับตัวของเราเองให้อยู่ในคันลองของศาสนาเพียงเท่านี้ ก็ถือเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งของเราแล้ว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว ไว้ว่ามีเพียงสองประการเท่านั้นสองเนียมะห์ ที่ มนุษย์เรานั้นต่างใช้มันไปอย่างสิ้นเปลืองและก็ไม่ได้เห็นคุณค่าของมัน อย่างที่หนึ่งนั่นก็คือ อัศซิฮะห์ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และอย่างที่สองอัลฟารอก การมีเวลาว่าง เราต่างจะเห็นได้ว่าในช่วงระยะเวลาที่เรานั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แต่ส่วนใหญ่เรากลับไม่ได้ใช้ สิ่งที่มีอยู่หรือสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนั้นไปกับการระลึก การรำลึกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการศอลาวาตกับท่านนบีการปฏิบัติอิบาดะห์ ให้มันเหมาะให้มันเข้ากับสิ่งที่เรามีอยู่เลย หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาว่าง ซึ่งที่ระยะเวลาที่เรามีอยู่นั้น ถือว่าเป็นระยะเวลาที่มาก เลยทีเดียว มีนักวิเคราะห์เรื่องของเวลา เขาได้วิเคราะห์กันออกมาว่าหากว่าชีวิตของคนเรานั้นมีอายุประมาณ60ถึง70ปี เราจะมีระยะเวลาในการทำอามัลอิบาดะห์ อย่างมากสุดเลยเพียงแค่4-5 ปีเท่านั้นเอง นี่เป็นเรื่องของ ระยะเวลาในการทำอิบาดะห์นะครับ 4-5 ปี ส่วนระยะเวลาที่เหลือเรานั้นหมดไปกับการทำงานหมดเวลานั้นไปกับการพักผ่อน เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องตระหนักและใช้มันให้มากขึ้น นั่นก็คือ เราควรที่จะมองย้อนกลับมากันอีกครั้งหนึ่ง ว่าสิ่งที่เรานั้นได้พลาดพลั้งไป ในเรื่องของเวลาเราเสียมันไปเท่าไหร่ ข่าวดีก็คือ เรื่องเวลานั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังเปิดโอกาสให้กับเรายังเปิดให้กับโอกาสให้กับเรานั้นได้มีโอกาสที่จะแก้ตัวในทุกครั้งที่เราตื่นมา นั่นก็คือความเมตตาอย่างหนึ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้เรานั้นได้มีโอกาส ที่จะกลับไปแก้ไข กับสิ่งที่เราได้เคยทำมา เราอาจจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขกับอดีตที่ผิดพลาดได้ แต่เราสามารถ ที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขในวันนี้ ในวินาทีนี้ที่เรายังหายใจอยู่ได้ ท่าน อิบนุกอยยิมได้มีคำพูดหนึ่ง ซึ่งเป็นคำพูดที่ให้แง่คิดในเรื่องของเวลาไว้ว่า ดังนั้นผู้ใดก็ตามที่เวลาของเขานั้นดำเนินไปเพื่ออัลลอฮ์ ดังนั้นถือว่าเขานั้นได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริงแล้ว ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นถือว่าเขานั้นขาดทุน นี่ถือเป็นคำพูดที่ ให้เรานั้นเกิดแง่คิด ให้เรานั้นเกิด คติเตือนใจในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ ผมในฐานะที่มาคุตบะห์ในวันนี้สิ่งสำคัญที่อยากให้เราได้ตระหนักนั่นก็คือ เรื่องของเวลาให้เราใช้เพื่อให้มันนั้นก่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเพราะในวันนี้ ในเมื่อเรายังมีโอกาสในเมื่อเรายังมีลมหายใจ เมื่อนั้นเรายังสามารถที่จะปฏิบัติ คุณงามความดีต่างๆเหล่านี้อยู่ได้ จวบจนกระทั่งเรานั้นได้หมดลมหายใจไป เพราะฉะนั้น คำว่าเราทุกคนนั้นมีคำว่าเดี๋ยวกันอยู่ทุกคน มีคำว่าเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ แต่ สิ่งที่เราควรที่จะมีและควรที่จะทำมากที่สุดก็คือเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ อะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีน มินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮุวัลกอฟูร